วางอีกแล้ววางเข้าไปวางเข้าไป กำลังวิ่งวางกวานฟุ้งหมดแล้วเนาะ วางก็มาวิ่งก็มาวิ่งก็มาแล้ว กำลังเวียนรอบกำลังเวียนกำลังเวียนเอ้า จะถึงหัวกันไหม ก็วางกันหมดแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้วางที่ ถึงหัวกันแล้วเนาะจะถึงหัวกันแล้วจะถึงหัวกันแล้ว ถึงหัวกันแล้วเนาะ <laughs> เออวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเอ้าบุกเข้าไป เฉียดท้ายลำนั้นเลย เนี่ยเวลาปลาขึ้นมากวางกันเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ยนก นั่นสวนลายลำนั้นมาแล้ว ยังไม่ได้วางกำลังหากันอยู่ ลำนู้นจะเลี้ยวโค้งแล้วเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไป เวียนรอบก็ไปแล้วเอ้า ก็วางเต็มกันอยู่ ยังไม่รอบที่ลำนู้นยังไม่รอบที่ ยังไม่รอบที่ยังไม่รอบที่เนาะยังเวียนอยู่ยังไม่ถึงที่ ฝั่งลำนู้นแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเลยเอา ไปเลยไปเลย
เนี่ยกำลัง กำลังเก็บนันอวนกันอยู่ ของเราไม่ได้วางที่วันนี้กำลังหาปลาอยู่ของเรา <laughs> เรากำลังหาปลาอยู่ หาปลา ปลาก็มัน มาวางเราเวียนวนอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ดวงไม่ค่อยดี เรามาที่หลังเพื่อนนะ กว่าจะวิ่งโน้กว่าจะมาถึงกระบี่ก็ใช้เวลาตั้งเกือบชั่วโมงสองชั่วโมง ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมง นี่เรือมาอยู่นี่มากมาหมดเลยวันเนี้ย ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ สวัสดีครับ